ซื้อความอยากก็ได้ถูกระงับความอยากได้รับการตอบสนองก็หาย ไม่ทันเห็นได้ความอยาก บางคนบอกว่า มารู้ตัวทีหนึ่งก่อนที่จะซื้อ มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ซื้อของนั้นเสร็จแล้วกลับไปที่บ้าน ต้องห่างของความรู้ตัวนี่มันห่างกันเหลือเกิน ก่อนจะซื้อนี่ก็รู้ตัว เสร็จแล้วก็ลืมตัวไปเลย มารู้สึกตัวทีอ้าว ซื้อของกลับมาแล้ว นี่เป็นอย่างนี้กันมากนะแต่พอเรามีกติกาว่า ห้ามซื้อเนี่ยมันเห็นความอยากเพราะความอยากเวลาเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้รับการตอบสนองมันก็ดิ้น มันก็เกิดอุปทานขึ้นมา แล้วมันก็จะมีภพภพก็คือการกระทำการหาข้ออ้างเพื่อที่จะซื้อของนี้มันถูกน่า ถ้าไปหาซื้อที่กรุงเทพคงไม่ได้ราคาอย่างนี้ บางคนก็หลงกลซื้อไป ทั้งที่รับปากเลยว่าจะไม่ซื้อเพราะมีกติกาไว้ หลายคนก็บอกว่าโอ้ทีแรกคิดว่าไอ้เทสโก้โลตัสนี่มันธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรเพราะว่า ตัวเองเนี่ยไปเที่ยวห้างใหญ่มานะ เซ็นทรัลพยายามพารากอนเหนื่อย ไม่คิดว่าเทสโก้โลตัสนี่มันจะ ทำให้เผลอตัวลืมตัวได้ขนาดนี้ มันก็ได้เห็นนะแต่คนที่ไม่ซื้อก็มีเยอะก็เห็นเลยว่า ความอยากมันมีเยอะ แม้แต่ร้านธรรมดาในหัวเมืองคือแถวกำแพงแสน ไม่ใช่ในคลองปฐมนะกำแพงแสน ก็ยังมีความอยากได้ อันนี้ตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่คนปัจจุบันไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่า พอเรามีความอยากปุ๊บเราซื้อปั๊บเลยจิตมันก็เลยไม่มีการ ดิ้นรน หรือว่าทะยานอยาก เพราะว่าความอยากมัน ได้รับการตอบสนองภายในเวลา ไม่นานอยากปุ๊บซื้อปั๊บอยากปุ๊บซื้อปั๊บ อันนี้ก็เป็นบทเรียนซึ่งที่จริงเราก็น่าจะฝึกได้ ไม่ต้องรอให้เป็นฆราวาสก่อนก็ได้เป็นนักบวชเป็นพระเนี่ยเวลาเราเข้าเมืองดูลองดูซิว่า ถ้าไม่ซื้อไม่ควักเลยจะเกิดอะไรขึ้น มันจะได้เห็นใจจริงๆเลยนะเห็นเป๊ปซี่เห็นน้ำอัดลมเห็นของกินสารพัด แต่ว่าซื้อไม่ได้ เราจะเห็นใจของเราว่าใจของเรานี่มันขืนมันดิ้นรนยังไงบ้าง เวลาเดินธรรมยาตราเนี่ย มีเด็กนักเรียนมาเยอะๆเด็กนักเรียนจากกรุงเทพมา พวกนี้ก็เจอความยากลำบาก เวลาเจอขนมเจอร้านขายไอติมเวลาเจอร้านนี้ก็ซื้อแหลกเลยไอติมซื้อเหมาเลย ทั้งที่เวลาอยู่ในเมืองไม่สนใจหรอกเพราะว่าเขาซื้อไอติมราคาแพง สเวนเซนอะไรอาเกนดาสเนี่ยแต่พอมาเจอไอติมวอลเนี่ยเอาทั้งนั้นแหละ แล้วพอ ลองให้เขาลองศึกษาดูว่าถ้าไม่ซื้อเลยจะเกิดอะไรขึ้น นะเราไม่ควักเงินเลยเดินธรรมยาตราไม่ต้องควักเงินเกิดอะไรขึ้น ทำไม่ได้นะ บางคนยอมแพ้ตั้งแต่ว่าบอกกติกาก็ไม่เอาแล้วบอกไม่สู้ บางคนก็คิดอยากจะลองดูเหมือนกันแต่ก็สู้ไม่ได้ อันนี้คือสภาพที่เรียกว่าเวลานี้ไอ้สิ่งที่มัน ดึงดูดให้เกิดความอยาก ให้อยากเสพอยากบริโภคมันมีเยอะมาก ส่วนหนึ่งก็อยากจะได้เสพรสชาติที่มันเพลิดเพลินเป็นสุขเวทนา อีกส่วนหนึ่งมันก็อยากจะได้ภาพลักษณ์ บางคนนี่ก็ไม่ได้กินไม่ได้เสพเพื่อเพราะรสชาติหรอก แต่เพราะมันเท่ มันให้ภาพลักษณ์ที่ดูเป็นคนทันสมัย อย่างพวกวัยรุ่น หรือว่าเดี๋ยวนี้เด็กแค่เด็กประถมก็มีความรู้สึกแบบนี้ คือมันต้องมีของที่ ใครๆเขามีกันนะ เพื่อจะได้ มีภาพลักษณ์เป็นคนทันสมัย เป็นแมนนะ เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นคนมีความสามารถ แล้วแต่ว่าเขาจะโฆษณายังไง ถ้าเป็นน้ำอารมณ์ก็อยากเป็นคนรุ่นใหม่ อันนี้มันเป็นการไม่ใช่เสริมกามตัณหา แต่มันไปเสริมตัวมานะ มานะคือความอยากเป็น ตัณหาเนี่ยมันคืออยากมีอยากเสพ แต่มานะคือความอยากเป็น อยากเป็นคนดัง อยากเป็นคนเด่น อยากเป็นคนมีอำนาจ อยากเป็นคนที่อยู่สูงกว่าเขา อยากเป็นคนดีก็มานะเหมือนกันนะ บางที มันเป็นความอยากที่ต้องการเป็นโน่นเป็นนี่เพื่อสูงกว่าเขา เพื่อให้ดูเด่นกว่าเขา การบริโภคก็เป็นวิธีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้อง เรียนรู้ที่จะเท่าทันด้วย ถึงแม้ว่าอยู่ในป่าแบบนี้ อยู่ในวัดแบบนี้ มันจะมีสิ่งเหล่านี้มา รบกวนน้อยนะ แต่มันก็มีมาเรื่อยๆนะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่มีเสรีภาพมากกับเวลาเข้าไปในเมือง อันนี้ก็คือการเรียนรู้จากของจริง เราการที่ เราต้องรู้จักเรียนรู้จากของจริงบ้างจากชีวิตจริง จากสิ่งที่มากระทบ ไม่ใช่คอยหลบ ไม่ใช่คอยหลบว่าสิ่งไหนที่ทำให้เราทุกข์เราก็หลบ อันนั้นมันไม่ใช่เป็นวิธีการปฏิบัติ อย่างที่เคยพูดถึงว่าเนี่ย พราหมณ์นี่มาบอกพระพุทธเจ้าว่าวิธีการปฏิบัติของตัว หรือวิธีการฝึกฝนอินทรีย์ หรือวิธีการพัฒนาตนของตัวก็คือว่าไม่มอง ไม่เห็น ไม่ได้ยิน นะ ไม่ไปลิ้มรสอะไรที่มันกระตุ้นให้เกิดความชอบความชัง ก็ไม่ไปยุ่งกับมัน พระเจ้าบอกว่าวิธีแบบนี้มันก็ไม่ต่างจากคนตาบอด คนหูหนวก คนเป็นใบ้ ถ้าทำแบบนี้ว่าเป็นการอบรมอินทรีย์ คนตาหนวกหูหนวกก็เป็นผู้ที่ได้รับการอบรมอินทรีย์ หรือเป็นผู้ที่พัฒนาตนแล้ว นั้นมันไม่ใช่ มันต้องเข้าไปเจอ เข้าไปสัมผัส แล้วก็เรียนรู้ บางทีการเรียนรู้จากของจริง เรียนรู้จากอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแม้มันจะเป็นอารมณ์อกุศล ก็เป็นประโยชน์ ไม่ใช่ว่าจะต้องเรียนรู้แต่สิ่งที่มันเป็นบวกอย่างเดียว สิ่งที่เป็นลบก็ต้องเจอ บางทีครูบาอาจารย์ที่เก่งท่านก็ต้องทำให้เกิดอย่างนี้ขึ้นมา มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่บุตรดา มีคราวหนึ่งท่านไปขึ้นธรรมาสน์คู่กับ ท่านเจ้าคุณรูปหนึ่งซึ่งจบประโยค9 เป็นเจ้าคุณที่มีความรู้ ท่านเห็นหลวงปู่บุตรดาก็รู้สึก หมิ่นอยู่ในทีว่าเป็นหลวงตาแก่ๆ หลวงปู่บุตรดานี่กว่าท่านมรณภาพก็101 ปี เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ท่านคงจะแก่แล้วสัก 60-70 ได้ เห็นว่าเป็นพระบ้านนอกนะ เป็นหลวงตา ก็เลยถามว่าถามในทำนองเยอะๆนะว่าหลวงปู่วันนี้มาเทศเรื่องอะไร ท่านก็บอก เทศเรื่องตัวโกรธ เรื่องกิเลสตัณหา อันนี้ท่านก็เลยอยากจะลองภูมิหลวงปู่บุดดาว่า ตัวโกรธมันเป็นยังไงอ่ะ หลวงปู่บุดดาตอบส้นตีนเนี่ยแหละ ปรากฏว่าพระอันโกรธเลยนะโกรธ ไม่ยอมขึ้นธรรมาสน์กับหลวงปู่ หลวงปู่ก็เลยขึ้นธรรมาสน์คนเดียวเสร็จแล้วก็เทศเสร็จท่านก็ลงมาขอขมาเจ้าคุณรูปนี้ ก็บอกว่าเนี่ยตัวโกรธเป็นอย่างนี้ไงหน้าแดงๆคอแข็งๆเกิดขึ้นแล้วนี่เทศไม่ค่อยออกเทศไม่ค่อยขึ้น นี่แหละรู้จักไว้นะตัวโกรธเป็นอย่างนี้แหละ คือถ้าพระรูปนี้ท่านเจ้าคุณรูปนี้ท่านฉลาดท่านมีสติท่านก็จะรู้ว่าได้เรียนรู้จริงๆนะ เพราะความโกรธที่เราเรียนรู้มันเป็นความโกรธในตำราความโกรธจาก ที่พระท่านสอนว่าโกรธแล้วต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น นะบางทีก็เทศเรื่องการละลงความโกรธได้เป็นกุ้งเป็นแคว แต่ไม่เจอเองนะตัวโกรธยังไงตัวกามตัวตัณหาก็เหมือนกันเราก็เรียนรู้ได้ นะถึงแม้จะพลาดท่าเสียทีไปก็ถือว่าเป็นความรู้ อันนี้แหละคือเราต้องหัดเรียนรู้จากของจริงบ้าง แล้วเมื่อเราเรียนรู้จากของจริงแล้วนี่ต่อไปมันจะไวสติมันจะไว เพราะว่าเจอของจริงบ่อยๆสติมันจะทำหน้าที่ระลึกได้จำได้ จำได้แล้วเนี่ยพอมาอีกทีเกิดขึ้นอีกทีมันก็อาจจะพลาดท่าเสียทีหรืออาจจะลืมไป แต่ความจำได้ก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้น งั้นการที่ของเราชีวิตของเรามันจะมีความปกติสุขได้ต้องอาศัยสติที่ระลึกได้ไว สมัยก่อนท่านก็ในพระไตรปิฎกก็เปรียบมันก็ว่าระลึกได้เหมือนกับม้าอาชาไนยเร็วมากแต่สมัยนี้มันต้องเร็วกว่าม้าแล้วล่ะเพราะม้าก็ยังช้านะต้องเร็ว ต้องเร็วเรียกว่าเร็วพอๆกับกระพริบตาเลย จะให้เร็วกว่านั้นก็ยิ่งดี การระลึกได้มันช่วยทำให้เราปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายเรา มันเข้ามาทีแรกร่างกายเราก็สู้ไม่ไหวก็ป่วยไป บางทีเกือบตาย แต่ถ้ารอดมาได้เนี่ย มันมักจะไม่เป็นอีกเช่นไข้ทรพิษ โรคหวัด อหิวานี่ หรือว่าพวกไข้ ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียพวกนี้ ถ้าเป็นมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยเป็นอีกเพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายมันจำได้เมื่อจำได้พอมันเจออีกก็จัดการได้คนที่เป็นไข้ทรพิษแล้วเป็นได้ครั้งเดียวไม่มีเป็นอีกแล้ว มีหลายโรคที่เป็นได้ครั้งเดียวแต่หวัดนี่มันไม่ใช่เกิดจากแบคทีเรียมันเกิดจากไวรัสไอ้ไวรัสนี่มันเปลี่ยนรูปแปลงโฉมไปได้เรื่อยๆสติก็เลยจำตัวนั้นได้แต่เจอตัวใหม่มาจำไม่ได้อีกแล้ว มันแค่เปลี่ยน marker หรือเปลี่ยนลักษณะบางอย่าง พื้นผิวข้างนอกเนี่ย ไม่กี่ตัวภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จำไม่ได้แล้ว งั้นการสู้กับไวรัสเป็นเรื่องยากโรคเอดส์ก็เลยไม่มียารักษา แต่ถ้าแบคทีเรียพวกนี้นี่ ร่างกายบอกสบายมากเจอครั้งเดียวจำได้เลย ไอ้สิ่งที่ทำให้เราทุกข์ทางใจก็เหมือนกันนะความเจ็บป่วยทางใจที่เกิดจากอารมณ์ก็เหมือนกัน มันต้องเจอของจริงบ่อยๆถึงจะจำได้ ถ้าไม่เจอเลย พอเจอเข้าทีเดียวตูมเสร็จเลยอย่างคนที่ไม่เคยผิดหวังเนี่ยเด็กสมัยนี้ที่ไม่ค่อยเจอความผิดหวัง ทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่นไปหมด พ่อแม่ก็เอาอกเอาใจนะพอเจอความผิดหวังเข้าบางทีเอาตัวไม่รอด เอาตัวไม่รอดผิดหวังจนกระทั่งจะตายจะฆ่าตัวตาย หรือบางทีก็เกิดโทสะอย่างแรง ตามความโกรธไม่ทันอย่างมีคนเขาเล่าทางโทรทัศน์ให้ฟัง ก็พูดถึงลูกนะ คือเวลาลูกไปไหนนี่ก็มักจะห่วงใยคอยโทรศัพท์ติดตาม เช้าก็โทรกลางวันก็โทรบ่ายก็โทร ตอนที่ลูกเด็กๆก็ไม่เป็นไรแต่พอลูกเข้าจะวัยรุ่นแล้วลูกชักรำคาญกินข้าวแม่ก็โทรมากินข้าวหรือยังบ่ายแม่ก็โทรมากินข้าวหรือยัง มีวันหนึ่งโทรช้าแล้วก็โทรอีกทีมาตอนบ่ายสามเลย พอลูกรับสาย ได้ยินแม่ถามว่ากินข้าวหรือยังลูกบอกว่าแม่ตอนนี้บ่ายสามแล้วนะ ถ้าผมไม่ได้แดกเนี่ยผมตายไปแล้วโกรธโมโหแม่นะ คือได้รับความเอาใจใส่นะเอาใจตลอดเวลาจนกระทั่ง ไม่เคยเจอสิ่งที่มันขัดหูขัดใจ แต่พอโตขึ้นอารมณ์แปรเปลี่ยนความขัดอกขัดใจมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากเพียงแค่แม่โทรมาถามบ่อยๆก็รำคาญ แล้วก็ไม่รู้เท่าทันความรำคาญแล้วก็พูดหยาบคายกับแม่นี่เป็นอย่างนี้กันมากเพราะว่าการที่ไม่ได้เจอกับความทุกข์ไม่ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์หรือว่ารู้เท่าทันความทุกข์ตลอดจนอารมณ์อกุศลต่างๆแต่ถ้าเกิดเราเจอมันบ่อยๆเจอมันบ่อยๆเนี่ย แล้วก็ เรียนรู้นะหัดดูใจของเราอยู่เสมอๆเนี่ยสติมันจะจำได้แล้วก็ทำให้เรา จัดการหรือว่าสามารถจะปล่อยวางกับอารมณ์เหล่านั้นได้